วันนี้เรามาทำการนะครับถมดินที่นิดนึงนะนะครับ นี่ อ่านะครับ ปรับที่นิดนึงครับผมนะเดี๋ยวเราเตรียมนะครับสร้างบ้านสวนกัน นะครับผมนี่ อ่า นี่ฮะรถดำฮะ อืม สวยงาม เยี่ยมเลย อ่า มาปรับกันวันนี้ ค่อยๆปรับนะครับนี่ที่เตรียมที่บ้านสวน นะครับผมเตรียมที่บ้านสวนกัน ไปดูกันต่อครับผมนี่ ปรับที่ดินกันหน่อย ดูครับ ยกได้เลย อืม เยี่ยมมากเลยครับ อ่าครับผมนี่ฮะ ปรับดินกันต่อครับผมอืม ดำหน่อย นี่ฮะ สุดยอด เยี่ยมเลยนี่ฮะ โอเค อืม อืม ยอดเลยครับ ดูกันต่อครับผมนะหลายๆคันยาวๆเลยนี่ สุดยอด สวัสดีครับผมนะนะครับมาอยู่วันที่สองนะสำหรับเกี่ยวกับการถมดินนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่าโอ้การถมดินเป็นยังไงบ้างครับร้อนมากเลย <laughs> อยู่สวนวันนี้นะครับปรับดินกันนะครับ โอเค อ่า นี่ฮะก็เช้าๆเลยวันนี้ นะเช้าๆเลย ก็แบบ ต่อเนื่องนะนะครับวันที่สองวันนี้นะวันที่สอง นี่มีรถไถมาแล้วก็ รถเทดินมานะครับ ก็สูงอยู่พอสมควรครับนะ นี่ก็เป็นพื้นที่นะครับแต่ว่ามันจะมี ร่องน้ำตรงนี้นะฮะร่องน้ำตรงนี้นะครับผมที่จะต้องถมลึกนิดนึง นะครับผมถมนิดนึงอ่า ดูกันครับ นี่ ครับก็ ยาวมาถึงนี่เลยนะยาวมาถึงนี่เลย นะครับปรับระดับนิดหนึ่งเพราะว่า พื้นที่นี้เนี่ยนะครับถ้าน้ำเยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสน้ำท่วมได้นะครับผม อันนี้ก็ปรับกันนะครับผมเป็นวันที่สองเมื่อวานนี้วันแรกนะครับก็ได้เข้ามาประมาณนิดนึงนะครับผม อ่า วันนี้วิ่งประมาณ ห้าหกคันนะนะครับรถที่ใส่ดินนะครับหรือว่ารถเทดินนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับนี่นะครับต่อเนื่อง นะครับก็ เทจากด้านหน้านะครับลงมาเพราะว่าข้อดีของการเทจากข้างหน้าลงมาเนี่ย มันทำให้เขาเรียกว่ารถมันได้เหยียบด้วยนะนะครับรถ ได้เหยียบด้วยนี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้าใครถมดินก็จะได้ประโยชน์นะครับจากการที่ พอเทแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะเหยียบเข้าเหยียบออกเนี่ยมันก็จะทำให้ ดินเนี่ยแน่นนิดนึงนะครับผมนะนี่ก็เป็นทิปนิดนึงสำหรับในเรื่องของการถมดินแล้วกันนะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไงมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะสำหรับในส่วนของการถมดินวันนี้ นะครับผม พอเทปุ๊บก็จะใช้รถไถนะครับทำการ ปรับนะฮะในส่วนของตัวระดับนะเราพร้อมกับเหยียบด้วยนะฮะ โอเคครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ วันที่สองนะนะครับถ้าเราดูเนี่ยก็โอ้ อีกเยอะอยู่เหมือนกันนะนะครับอีกเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันไปเรื่อยๆนะนะครับสำหรับในส่วนของการถมที่นะนะครับ ฮะเหลือเยอะอยู่นะ โอเคนะครับเราก็ มาถึงช่วงเย็นนะนะครับผมวันที่สองแล้วครับ ก็ได้มาระดับหนึ่งนะครับผม น่าจะอีกหนึ่งวันนะวันที่สามสำหรับในส่วนของการ ถมที่นะครับผมนี่นะ นะก็จะหนักนิดนึงนะสำหรับในส่วนของตัว คลองนะหนักนิดนึง เออ นี่ฮะก็รอบยามเย็นเลยนะฮะยามเย็นเลย นะครับผมวันนี้ก็ ยาวๆนะครับวันนี้ เนี่ยเทแล้วก็ปรับนะครับโดยใช้รถไถนะนะครับผม ค่อนข้างที่จะ ระดับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว อืมนะครับผม อืม โอเคครับ ก็เป็นดินลูกรังนะค่อนข้างดีครับเพราะว่าเวลาเรา อัดพื้นอัดอะไรค่อนข้างที่จะ ชัดเจน อืม นะครับ นะนะครับผม ช่วงเย็นครับเดี๋ยวติดตามกันต่อครับ เรียบร้อยนะครับผมคันสุดท้ายนะฮะสำหรับวันนี้ ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ต่อวันที่สามนะครับดูว่า จะ ถมไปกี่คันรถนะฮะไปดูกันนะครับผมครับผมเดี๋ยวติดตามกันครับ